เอ้า อัดรอบสองขอโทษด้วยครับ เมื่อกี้กดผิดโปรแกรม error ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งอ่ามาพบกันกับวิชาวิทยาคำนวณ วิทยาการคำนวณในระดับชั้นป สอง กันเลยนะครับ พบกับคุณครูโสฬสลีลาพัฒนา เอ๊ะทำไมคุณครูกลายเป็นหมาไปได้เนี่ย ก็ครูใช้เทคโนโลยีในเมื่อมันเป็นวิชาเทคโนโลยีครูแปลงร่างตัวเองผ่านกล้อง เอ ไอ ให้กลายเป็นสุนัขโดยการจับความเคลื่อนไหวตามสิ่งที่ครูพูดเห็นไหมครับ หมาไม่ได้อยู่เฉยๆนะ ครูเอียงซ้ายหมาก็เอียงซ้าย ครูเอียงขวาหมาก็เอียงขวาพอเวลาครูหอนหมาก็หอนตามวู้เป็นต้น ก็เดี๋ยวเปิดเพลงสักหน่อย โอเค ก็ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ของคุณครูครับ ครูมีเวลาทั้งหมดประมาณ สิบห้า นาทีเท่านั้น ดังนั้นถ้าครูพูดเร็วเกินไปก็ขอให้เรา กดหยุด หรือว่ากดย้อนกลับนะครับ เนื่องจากตอนแรกทำคลิปมาแล้วสมบูรณ์แล้วนะครับ เจอปัญหานะครับ ปัญหาว่าความยาวของคลิปมากเกินไปแล้ว YouTube ส่งเมลมาเตือนนะครับ ครูอัพไปก่อนนอนนะครับ พอตื่นมาตกใจนะครับ เฮ้ย คลิปทั้งหมดมันใช้การไม่ได้นะครับ ต้องมานั่งตัดคลิปใหม่ฉุกเฉิน แต่ก็แก้ปัญหาสำเร็จ เห็นไหมครับ ในชีวิตจริงเราเจอปัญหามากมาย วิธีการแก้ปัญหาจึงสำคัญ วันนี้เราเลยมาดูกันเลยว่า วิธีการแก้ปัญหามีอะไรบ้าง หน่วยการเรียนรู้หนึ่ง การแก้ปัญหาอย่างง่าย ในชีวิตจริงเราจะพบปัญหามากมายนะครับ และเราก็ต้องมีขั้นตอนต่างๆในการแก้ปัญหาด้วย ดูซิว่าระดับป สอง เนี่ยอายุเจ็ดขวบเนี่ยมันเจอปัญหาอะไรบ้างนะ บางคนก็แปดขวบนะครับ อันนี้หนึ่ง ปิดน้ำทุกครั้งหลังใช้งานใช้งาน ถ้าไม่ปิดจะเจอปัญหานี้ครับ ปัญหาการ เปิดน้ำทิ้งขว้างแบบนี้ที่บ้านใครทำแบบนี้บ้างเนี่ย รู้ไหมครับว่าการทิ้งน้ำเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายนอกจากนั้นเสียดายทรัพยากรอันมีค่าของโลกเราด้วยนะครับ นี่ครับข่าวนี้บอกว่าเจ้าของตึกแทบทรุดลงไปนอนกับพื้นชักดิ้นชักงอเลย เพราะว่าบิลค่าน้ำมา สี่แสนกว่าบาท ลูกชายเขาลืมปิดน้ำแล้วไปเที่ยวต่างจังหวัด หนึ่งสัปดาห์กลับมาค่าน้ำสี่แสน อื้อหือ นี่มันเปิดไปกี่ กี่โอ่งเนี่ย ครูว่าปริมาณมันอาจจะเท่าแม่น้ำหรือเท่าทะเลก็ได้นะ สี่แสนกว่าบาทเลยนะครับ ดังนั้นเราจะแก้ปัญหานี้อย่างไรดี การลืมปิดน้ำ ง่ายๆเลยครับ ก็เดินไปปิดไง แต่ถ้า ลืมปิดจริงๆเนี่ยเราก็ตั้งเวลาได้นะครับ หรือว่าใช้เซ็นเซอร์ได้ ใครเคยเข้าห้องน้ำในห้างมั่ง ที่เอามือไปแหย่ปุ๊บน้ำจะไหลออกมา พอห้าวินาทีน้ำจะตัด แบบนั้นก็ทำได้ครับ โดยการเขียนโปรแกรมแล้วไปใส่ไว้ที่ก๊อกน้ำ สองปัญหาลืมปิดไฟมันเป็นยังไงนะ ปัญหานี้ลืมปิดไฟไหนขอดูหน่อยสิ ปัญหาลืมปิดไฟ นี่ไง ลืมปิดไฟไฟไหม้บ้านเลยนะครับ ตัวเกรียมเลย หรือว่า เปลืองค่าไฟมากๆเลยนะครับเนี่ยบ้านใครมีไฟเยอะแล้วลืมปิดไฟ บางคนลืมปิดไฟแล้วนอนหลับไปเลยแบบนี้เป็นต้นนะครับ ดังนั้นถ้าไม่อยากให้เปลืองค่าไฟขนาดนี้ ก็ต้องตั้งเวลานะครับ ตั้งเวลาที่หลอดไฟก็ได้ ตั้งเวลาที่สวิตช์ไฟก็ได้นะครับ หรือในตัวอย่างนี้เขาติดป้ายเตือนไว้ที่ปลั๊กไฟว่าโอ้ยก่อนออกจากบ้านอย่าลืมถอดปลั๊กนะ เดี๋ยวไฟไหม้บ้านนะ ดังนั้น พวกเราทุกคนช่วยกันประหยัดพลังงาน เมื่อเราค้นพบปัญหาแล้วว่าค่าไฟมันแพง เกิดจากการลืมปิดไฟ ค่าน้ำมันแพง เกิดจากการลืมปิดน้ำ ก็ปิดไฟปิดน้ำทุกครั้งก่อนออกจากบ้าน ช่วยคุณพ่อคุณแม่ประหยัดนั่นเองนะครับ เพราะครูมั่นใจว่าพวกเราทำได้อยู่แล้วนะครับ ระดับเราแล้ว ต่อไป หนึ่งการค้นพบปัญหาหนึ่งต้องเข้าใจก่อนว่าปัญหามันเกิดอะไร อ๋อแม่บ่นทุกวันเลยค่าไฟแพงเดือนนี้ค่าไฟห้าร้อยเดือนนี้ค่าไฟสี่ร้อยเดือนหน้าค่าไฟพันสองเลยขึ้นมาต้องสามเท่า เพราะเราเล่นเกมหรือเปิดแอร์หรือเปิดไฟมากเกินไปหรือเปล่านะครับ หรืออาจจะเพราะตัวคุณแม่เองหรือเปล่าที่อาจจะรีดผ้านานเกินไป ดังนั้นทุกคนก็เลยต้องมาช่วยกันแก้ปัญหาของบ้านเรานั่นเองนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดถ้าเกิดโดนตัดไฟไปแรงงานเข้าเลยครับ ไม่มีไฟใช้เนี่ยลำบากเลยนะครับ <coughs> ดังนั้น ให้เราปิดอุปกรณ์ไฟฟ้า หลังเลิกใช้งานนั่นเองนะครับ แบบนี้เป็นต้น ก็พอเราเข้าใจแล้วเราก็แก้ปัญหาได้ ต่อไป อ่าในตอนนี้ไม่มีปัญหาว่าครูไอนะครับ ไม่ใช่ อ่าครูไม่เป็นโควิดนะว่าครูไปตรวจมาแล้ว ฉีดยาแล้วนะครับ ฉีดวัคซีนแล้วอ่าซีโนแวคตอนนี้ครูพูดเยอะก็เลยไอก็เลยต้องแก้ปัญหาในการดื่มน้ำชา อ่าตอนนี้คุณหมา หมากำลังกินน้ำนะแผลบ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  เป็นไงได้ยินเสียง เอส เอส เอ็ม อาร์กลืนน้ำเลยไหมต่อไป หนึ่งการรู้จักปัญหาเนี่ยในชีวิตจริงเราเจอปัญหาอะไรบ้างเอ้าให้บอกปัญหามาคนละห้าอย่าง ให้เวลาห้าวินาทีแล้วพูดออกมาเลย ห้าสี่สามสองหนึ่ง นั่นแน่บางคนบอกฝนตกครับน้ำไม่ไหลครับรถติดครับอากาศมันร้อนครับง่วงจังเลยเวลาเรียนตอนเล่นเกมไม่ง่วงแปลว่าเราเจอปัญหาตลอดเวลาอึไม่ออกครับฉี่ไม่ออกครับเป็นต้น ปัญหาเนี่ยมันมีหลายอย่างแต่วิธีการแก้ปัญหาคือเลือกปัญหาที่ใหญ่ที่สุดก่อนปัญหาที่เป็นปัญหาหนักที่สุดที่เราเจอบ่อยที่สุดก่อนตัวอย่างเช่นตอนนี้ปัญหาที่หนักที่สุดน่าจะเป็นการง่วงนอนเพราะไม่เคยตื่นเช้ามาเรียนออนไลน์ดังนั้นแก้ยังไงดีถ้าง่วงแก้ยังไงดีกินกาแฟได้ไหม เด็กๆกินกาแฟได้ไหมไม่ได้ กินไปเนี่ยเดี๋ยวหัวใจทำงานหนักนะครับดังนั้นวิธีการแก้ง่วงง่ายๆครับก็นอนเยอะๆอย่าไปนอนดึกนั่นเองเป็นต้นนะอากาศร้อนทำไงเปิดพัดลมเปิดแอร์รถติดทำไง นั่งเรือ หรือว่าออกจากบ้านเช้าๆน้ำไม่ไหลทำไง ก็ซ่อมก๊อกหรือว่าจ่ายค่าน้ำฝนตกทำไงอันนี้คงแก้ไม่ได้เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติฝนตกก็ทำงานในบ้านหรือ work at home นั่นเอง ต่อไป นี่เหลือเวลาอีก ประมาณเก้านาทีนะครับ ทีนี้ให้เราหาปัญหาในโรงเรียนบ้างโรงเรียนเก่าก็ได้นะครับสำหรับนักเรียนใหม่ ปัญหาในโรงเรียนอะไรบ้างที่ส่งผลต่อเราและเพื่อนๆนะครับและเรารู้ไหมว่าปัญหาเกิดมาจากอะไรปัญหาไหนมีผลกับเรามากสุดเลยปัญหาในโรงเรียนตัวอย่างเช่นหนึ่งห้องเรียนสกปรก ห้องเรียนสกปรกสองน้ำไม่ไหล สามไฟดับสี่เพื่อนคุยเสียงดัง ห้องเรียนสกปรกมีผลกับเรายังไง มีผลกับเพื่อนยังไงขอดูห้องเรียนสกปรกหน่อยครับพี่หมาเปิดห้องเรียนสกปรกให้ดูหน่อย ห้องเรียนสกปรก พิมพ์มาใน Google ห้องเรียนสกปรก มับเข้าให้ โอ้ยนี่ไง ห้องเรียนสกปรกเดินไปก็เหยียบนู่นเหยียบนี่เหยียบตะปูเหยียบขยะลื่นเนี่ยห้องเรียนเก่ามากเลยนะวิธีการแก้โอ้โห นี่โรงเรียนไหนเนี่ยคุณภูพาหมามาสอนด้วยนี่เพื่อนพี่หมาสามตัวแล้วเนี่ยเอ้นี่โรงเรียนไทยนะเนี่ยโรงเรียนเรามีแบบนี้ไหมครับอาจจะมีแมวนะบางโรงเรียนอาจจะมีนกนะครับแต่ว่า ถามว่ามันถูกต้องไหม อันนี้คุณครูเขามีเหตุผลนะครับพอดีว่ามีคนมาฝากหมาไว้จะทิ้งไว้อยู่บ้านเดี๋ยวหมามันก็จะอดตายก็เลยพาหมามาโรงเรียนชั่วคราวนะครับมีเหตุผลประกอบ แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดหมามันกัดเราเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องใช่ไหมครับอาจจะอาจจะเกิดติดเชื้อโรคต่างๆได้ดังนั้นวิธีการแก้คืออย่าพาหมามาโรงเรียน <laughs> แล้วก็ร่วมกันทำเวรนั่นเอง เพราะฉะนั้นหนึ่ง ส่งผลต่อเราคือถ้าห้องเรียนสกปรกหนึ่งเราก็จะเกิดกลิ่นเหม็นหรือว่าไม่อยากมาเรียนสองเกิดผลกับเพื่อนด้วยเพื่อนก็ไม่อยากมาเรียนเหมือนกันนะครับครูก็ไม่อยากมาสอนเหมือนกัน อ่ะปัญหาแรกสุขภาพเสียวิธีการแก้คือทำเวรทำความสะอาดนั่นเองต่อไปลำดับที่สองน้ำไม่ไหลบ้างน้ำไม่ไหล น้ำไม่ไหลเป็นยังไงเนี่ย โรงเรียนเราน้ำไม่ไหลหรือเปล่า อืม นี่ครับเปิดก๊อกน้ำไม่ออกโอ้ครูไม่เห็นไปเลยน้ำไม่ออกสมมุติกำลังนั่งอุจจาระอยู่ ขับถ่ายมีความสุขปลดทุกข์เรียบร้อย พี่หมาอึเสร็จแล้ว บังเอิญหมาไม่ต้องล้างตูดไงแต่เป็นเด็กๆต้องล้างก้นใช่ไหมครับเฮ้ยเอาสายยางมากำลังจะฉีดกดมับเข้าให้ มือหนึ่งล้วงไปที่ก้นจ้วงเพื่อที่จะเอาน้ำล้างปรากฏว่า ไม่ได้น้ำครับเนื้ออุจจาระหรือเนื้อขี้เต็มๆมือเพราะว่าน้ำไม่ไหล งานเข้าสิครับแก้ปัญหายังไงครับเนี่ยน้ำไม่ไหล น้ำไม่ไหลเกิดปัญหาอะไรบ้างตัวอย่างเช่นก็ไม่มีน้ำใช้ไม่มีน้ำกินไม่มีน้ำแปรงฟันครับเพื่อนก็ไม่มีน้ำใช้เหมือนกันวิธีแก้คือต้องประหยัดน้ำหรือจ่ายค่าน้ำนั่นเอง เอาปัญหาอีกปัญหาหนึ่งน้ำไม่ไหลบ้างไฟฟ้าดับบ้าง ไฟดับเป็นไงล่ะเนี่ย นี่มืดทั้งเมืองนะครับเล่นเกมก็ไม่ได้ เอ่อจะนอนก็นอนไม่ได้เพราะว่ามันร้อนพัดลมก็ไม่ติดนะครับวิธีการแก้เป็นไฟฟ้าดับทำไงล่ะครับ ลำบากนะครับไฟดับเนี่ยมองก็ไม่เห็นนะครับเกมก็เล่นไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลยครับถ้ามนุษย์เราไม่มีไฟฟ้าดังนั้น ปัญหาก็คือมองเห็นตัวหนังสือไม่ชัดนะครับมองเห็นตัวหนังสือไม่ชัด หรือ ทำกิจกรรมก็ไม่ได้มองเห็นหนังสือก็ไม่ได้เล่นกับเพื่อนก็ไม่ได้วิธีการแก้ทำไงครับไฟฟ้าดับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ห้าถูกต้องครับ ประหยัดไฟนั่นเองแล้วก็ไปจ่ายค่าไฟนะครับหรืออาจจะหาจุดชำรุดของกระแสไฟฟ้าของการเดินสายไฟฟ้าแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่หรือผู้ปกครองให้ซ่อมนั่นเองครับเราเห็นแล้วว่าอ๋อเนี่ยหนูมันกัดสายไฟฟ้าขาดนะไฟเลยดับตรงนี้ก็ทำการซ่อมแต่อย่าซ่อมเองนะครับเพราะว่าอันตรายอย่างมากถ้าโดนไฟดูดเนี่ยเสียชีวิตได้เลยมีพี่หมาเคยโดนดูดมารอบนึงนะโอ้โหตัวชาไปทั้งตัวเลย ปัญหาสุดท้ายอันนี้เจอบ่อยมาก น่าเบื่อมากเลยนะครับปัญหานักเรียนเสียงดัง ไม่ฟังครูเลยฟังเพื่อนอย่างเดียว ผลก็คือไม่มีสมาธินั่นเองนะครับเหมือนกับเรากำลังเล่นเกมแล้วมีคนมา เปิดบทสวดมนต์อะไรข้างๆเนี่ย ไอคนสวดก็ไม่มีสมาธิไอคนเล่นเกมก็เสียสมาธิใช่ไหม ส่วนเพื่อนเกิดปัญหาอะไรเพื่อนก็ไม่เข้าใจเหมือนกันน่ะเราไม่เข้าใจเพื่อนก็ไม่เข้าใจว่าเสียงมันรบกวนกันไปมาวิธีแก้คือ เงียบนั่นเอง มีสมาธินั่นเองหรือ ถ้าเปิดเทอมมาอาจจะดีขึ้นก็ได้เพราะเราทุกคนใส่แมสน่าจะคุยกันยากขึ้น ถ้าไฟฟ้าดับขณะเรียนหนังสือมีปัญหาต่อนักเรียนหรือไม่ ตัวอย่างมีเพราะทำให้พัดลมไม่ติดแอร์ไม่ติดร้อนเรียนไม่ไหว แต่กรุงเทพก็อย่างนี้ครับถ้าเด็กต่างจังหวัดเนี่ยโอ้โหเรียนกันกลางทุ่งนะครับ ร้อนกว่าเราเยอะดังนั้นอย่าบ่นนะเพื่อนๆเราทั่วประเทศเนี่ยลำบากกว่าเราก็มีนะครับสบายกว่าเราก็มีโรงเรียนเอกชนที่มีแอร์แต่เขาต้องจ่ายค่าไฟแพงนะครับ ดังนั้นของเราเนี่ย ก็มีพัดลม จำนวนมากแล้วโรงเรียนก็ติดแม่น้ำอากาศดีไม่ติดถนนด้วยนะครับอ่าแล้วโรงเรียนหลายโรงเรียนเนี่ยไม่ติดแม่น้ำนะ โรงเรียนหลายโรงเรียนติดแม่น้ำแต่อาจจะติดถนนอีกด้านหนึ่งของเราเนี่ยติดแม่น้ำแต่ไม่ติดถนนถือว่าเป็นโรงเรียนที่ทำเลดีมากนะครับอากาศดีไม่น่าเชื่อว่าอยู่ในกรุงเทพเลยนะอันนี้ขออวยชื่นชมโรงเรียนเราในเรื่องของตำแหน่งที่ตั้งนะครับแต่ข้อเสียก็มีนะซอยแคบไปหน่อยนะครับ เอาเวลาจะหมดแล้วนะครับ ตัดมาที่เรื่องของ ใบงานเลยนะครับตัดมาที่เรื่องของใบงานเลยนะครับเวลาเหลืออีกสามนาทีใบงานของเราเปิดมา ใครฟังครูไม่ทันก็ <laughs> กดหยุดเอานะเพราะว่าเวลาของครูมีจำกัด ข้อหนึ่ง ในการใช้ชีวิตประจำวันอ่านให้ฟังนะของเราเจอปัญหาอะไรบ้างห้าข้อเขียนลงไปเลยนะครับตัวอย่างเช่นตัวอย่างเช่น ง่วงสมมติง่วงง่วงนอน หรือว่าหิว หิวเป็นต้นเห็นไหมครับเขียนมาแม่ไม่ให้เล่นเกม พ่อดุ <laughs> โดนหมากัดปัญหาเหล่านี้ ทั้งหมดเนี่ยให้เลือกมาตรงนี้ตรงนี้นะครับ อะไรที่เราเจอมากสุดในห้าข้อจะใส่หมายเลขหรือใส่คำก็ได้เช่นหิวมากสุดเลยผมหิวบ่อยเหลือเกินผมหิวตลอดเวลาหิวทั้งวันครับ ทีนี้มาวิเคราะห์ว่าไอการหิวเนี่ยมันเกิดจากอะไรครับ อืมไม่ได้กินข้าวเย็นอืมเล่นเกมจนไม่กินข้าวอืมแม่ทำกับข้าวแม่อร่อย อืมกับข้าวมันเผ็ดไปกินไม่ได้ทำให้หิวเป็นต้นนะก็เขียนสาเหตุของปัญหาให้ได้นะครับระบุสาเหตุหรือจะใครจะวงเล็บวิธีแก้ก็ได้นะ อืมบอกแม่ทำกับข้าวไม่เผ็ด กินข้าวไปเล่นเกมไปได้หมดนะครับอ่าได้หมด ต่อไป ด้านล่างนะที่โรงเรียนของเรามีปัญหาอะไรบ้างนะครับ ให้ตอบมาสองข้อข้อหนึ่งข้อสองปัญหาหนึ่งสมมุติเอาแบบเมื่อกี้ก็ได้นะครับเพื่อนคุยกันข้อสอง เพื่อนแกล้งสมมติส่งผลกระทบยังไงกับเรานะครับ สมมุติว่าปัญหานี้ส่งผลต่อเราให้ขีดอันนี้ ถ้าต่อเพื่อนให้ขีดอันนี้เช่น หิวสมมุติว่าหิว หิวกระทบต่อเพื่อนไหมไม่เกี่ยวมันเกิดกับเราก็เลยอันเราอย่างเดียวเพื่อนไม่เกี่ยวนะครับแต่ถ้าเกิดคุยเสียงดังคุยส่งผลกระทบต่อตัวเราเพราะเราเรียนไม่รู้เรื่องแล้วก็กับเพื่อนด้วยคือ เพื่อนก็เรียนไม่รู้เรื่องด้วยนะครับเอาเวลาครูจะหมดแล้วนะขอเร่งหน่อยนะ ต่อไปข้อนี้นักเรียนคิดว่าปัญหาเหล่านั้นเกิดจากอะไรแน่นอนครับถ้าหิวเกิดจากไม่กินข้าวเป็นต้น ปัญหา ใดที่ส่งผลต่อการเรียนมากที่สุดข้อสองนะครับน่าจะเป็นคุยกันนะเพราะว่าทำให้เรียนไม่รู้เรื่องใช่ไหมแต่หิวเนี่ย ก็ส่งผลกับเราแหละแต่ว่ายังเรียนรู้เรื่องอยู่นะครับ ต่อไปข้อสามถ้าเกิดไฟดับตอนเรียนอยู่จะเป็นปัญหาหรือไม่เป็นหรือไม่เป็นเขียนไปเพราะอะไรเช่นไม่เป็นเพราะผมสามารถเปิดไฟฉายเรียนได้มีใครพกไฟฉายไหมเนี่ยโอเคครับก็เวลาเหลือน้อยขออภัยด้วยเหลืออีกแค่สิบห้านาทีครั้งหน้าพบกันใหม่เดี๋ยวครั้งหน้าจะไม่ให้พี่หมามาสอนแล้วนะครั้งหน้าจะเปลี่ยนเป็นไอรอนแมน วันนี้ก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ขอบคุณนักเรียนทุกคนมากที่ตั้งใจเรียนบ๊ายบายไปแล้วครับ